สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ หมอกนะครับนี่เห็นขาวๆนี่ว่าเป็นหยังนะครับนี่ หมอกยามมื้อเช้าครับ พาพี่น้องมากู้บ่วง ใส่ไว้หลายมื้อแล้วเอาออกดีกว่า โอ้หมดละว่าหนูอยู่นี่ เบิ่งจนอันนี้ขึ้นเหรอ หลังจากที่ทั้งขาดทั้ง หนูทั้งแมวกิน มื้อนั้นได้ไป5 ตัว บ่มีแลนอีกเลยพี่น้องครับ หมายนี่3 หมายครับใส่ไว้ เก็บออกกันครับ หนูบ่แลนเลย บรรยากาศยามเช้าๆครับ6 โมงเช้า มึงโอ้หมอกลงจัดเลยครับมื้อนี้ อีสานบ้านเฮา ว่าอยู่ ใส่บักใหญ่แม่มันไหม บ่เห็นแลนเลยครับ มีห้อยแลน <coughs> บ่ตามบ่วงเลย แสดงว่าเมิดอีหลี ขวยก็บ่มีห้อยขุด เมิดอีหลีพี่น้องได้ไปหาตัว โอ้ยยุงกะลายยามมื้อเช้า หมอกจังได๋มาคักแท้ เก็บออกไปใส่ไม้อื่น โอ้เสียงปลา ได้ไปหาแมวกินไป2อยู่นี่ หนู7 ตัว ผมว่าเมิดแล้วล่ะ ไปครับ ลุยต่อครับผม ไม้นี่งามๆบ่เข้ากลับเลย เข้าตะบ่วงมือนั้น ใส่บ่วงถิ่มไว้ซื้อดอกพี่น้อง ผ่านอยู่ครับ ผ่านอยู่ บ่ถือ ถืออยู่นี่ล่ะ มื้อนั้น แถวนี้ล่ะ คือไดบุนี่ หาเก็บบ่วงกัน บ่แล่น โอ้ เซาแล่นแล้วพี่น้อง บ่มีฮอยเลย ผ่านหลังพุ่นอยู่ ค่อยมาใส่ โอ้ หมอกนะ สวยงามเลยครับ หลังหนึ่งอยู่แถวนี้แหละ บ่มีหยัง โอ้ย ผ่านอยู่ มีฮอยอยู่ครับนี่ อู้ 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 หมอกจั่งใดมาคักแท้ เออ บ่ถืกแล้วครับ บ่ทันได้จักโตอยู่เด้ ขวยนี่ ขวยงามๆ นี่ ก็สิหาปูมาใส่อยู่ อู้ย โดนแล้วครับผม อู้ย หนูจั่งใดมาตัวน้อยแท้ ถืกบ่วงครับ โอ้ จำมับ เบิ่งพี่น้อง <laughs> โอ้ย ตัวหนูไป ลูกมันครับ ผมพอคว้างมันเป็นแปน โอ้ย หนูแท้ ตัวน้อยแท้ เบิ่งครับผม น้อยคักน้อยเนี่ย รุ่นนี้เหรอวะนี่ เนี่ยครับ ห้อย หวยบักอย่างงามเลย หนึ่งแต้มก็ยังดี พอได้ไปเติมกันครับผม ไปอีกหมายหนึ่ง ใส่หลายหมาย คนละถีบเลยหมายนั่น แล้วหาเก็บบ่วงครับวันนี้พี่น้อง โตหนูไหม ขี้ลายครับ มาหมายสุดท้ายครับผม ว่าคือดอกไม้นี่ ไม้นี่เขาได้ไป4 ตัวแล้ว โอ้ซื่อๆอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวไป ม่วงบักหลาย ใส่บักหลายเลยไม้นี่ เอ้ยหนูบ่ออกอีกเลยครับ พี่น้อง <laughs> สิดับต่อมือนั่นแหละครับเนี่ย ตีเต็มเนาะ นี่จะตัวงามครับอยู่นี่ ตัวน้อย2 ตัว ตัวใหญ่2เมืองดีๆครับ ต้นหมากเก็บบ่ค่อยเหมือนได้พี่น้องบ่วง เถียมไว้เจ้าของหน้าประจำตัว บ่มีห้อยเลย บ่มีห้อยขุดเลย ไปหาไม้ไหม มีห้อยขุดบ่มีห้อยแลน เฮ้ยเดี๋ยวดูหน่อยตัวเดียวแล้วพี่น้องคลิปนี้6 โมงกว่าแล้วเด้นี่6 โมงครึ่งแล้วไปครับ หมด ตัวเดียวตายซ้ำหน่อยๆ บ่วงเที่ยวใส่พี่น้องครับ มันน้อยๆ เบิ่งผลงานที่เขาได้บัดนี้ โอ้ยถลอกปอกเปิก อหย่างกัดมันหน่อยนี่หนูแท้ หนูอยู่น้ำกันแหละครับกัด แต้มเดียวขอรอครับผม ติดจนตายมันตัวหน่อย นี่แหละครับผม ผลงานเฮา เอาฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์ให้กำลังแรงใจหน่อยด้วยครับผม หาอยู่หากิน มีหมานมีบ่หมานธรรมดา เดี๋ยวลุยหมายไหม ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเจอกันไว้คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กำลังแรงใจหน่อยด้วยครับผม ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า อีสานบ้านเฮา